ด้วยกรมประชาสงเคราะห์กระทรวงมหาดไทยได้ทำข้อตกลงกับกรมสามัญศึกษากระทรวงศึกษาธิการในการจัดตั้งโรงเรียนประถมศึกษาที่มีระดับชั้นอนุบาลอยู่ด้วยกัน ภายใต้การบริหารงานของนายสุรินทร์สุพรรณรัตน์ครูใหญ่ท่านแรกและเริ่มเปิดทำการเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยเจ็ด โรงเรียนทุ่งมหาเมฆได้ให้บริการทางการศึกษาแก่บุตรหลานและเยาวชนในพื้นที่อย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลาเกือบ หกสิบ ปีมีการพัฒนาปรับปรุงทั้งคุณภาพทางการศึกษาและภูมิทัศน์ภายใต้การบริหารงานของนางสุดารัตน์พลแพงพาผู้อำนวยการคนที่ สิบสอง มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หกร้อยสิบสาม คนครูและบุคลากรทางการศึกษากว่า สี่สิบ ชีวิต ซึ่งมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการที่จะพัฒนาคุณภาพทางการศึกษาของโรงเรียนทุ่งมหาเมฆ ให้อยู่ระดับสูงที่สุดเพื่อคงไว้ซึ่งความภาคภูมิใจของคุณครูบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนทั้งในอดีตและปัจจุบันผู้ปกครองและนักเรียนรวมถึงศิษย์เก่าทุกท่าน ในวาระครบรอบ หกสิบ ปีโรงเรียนทุ่งมหาเมฆในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ดิฉันนางสุดารัตน์พลแพงพาผู้อำนวยการโรงเรียนทุ่งมหาเมฆขอเชิญชวนครูเก่าศิษย์เก่านักเรียนปัจจุบันและผู้ปกครองร่วมกันทำกิจกรรมสร้างสรรค์เพื่อเสริมสร้างความสามัคคีและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของพวกเราชาวทุ่งมหาเมฆภายใต้ชื่องานทุ่งมหาเมฆ Homecoming Day ซึ่งภายในงานจะประกอบไปด้วยการทำบุญเลี้ยงอาหารเพลพระภิกษุสงฆ์จำนวนเก้ารูป เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้บริหารคุณครูและบุคลากรทางการศึกษาตลอดจนนักเรียนที่เสียชีวิตแล้วรวมถึงเพื่อเป็นการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำโรงเรียน รดน้ำขอพรครูอาวุโส และภาคค่ำจะมีกิจกรรมสังสรรค์และชมการแสดงของศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันร่วมกัน ในโอกาสนี้ใครขอกราบเรียนเชิญอดีตผู้บริหารครู ศิษย์เก่านักเรียนและผู้ปกครองเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวหรือร่วมบริจาคเงินในการสนับสนุนกิจกรรมและมอบเป็นทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนผ่าน คิว อาร์ Code นี้โดยงานจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มงานเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป โรงเรียนทุ่งมหาเมฆผ่านร้อนผ่านหนาวเข้าสู่ปีที่ หกสิบ มาอย่างมีคุณค่าและเปี่ยมล้นด้วยคุณภาพ มาสร้างความภาคภูมิใจและร่วมเป็นตำนานของพวกเราด้วยกันนะคะ พบกันค่ะ